อ่ะโอเคครับแต่ตอนนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ vacuum ถอดปลั๊กแล้วครับปิดไว้สักพักแล้วครับ เกจไม่เด้งไม่อะไรนะครับ ตอนนี้เบรกเกอร์ก็เปิดไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้ on เครื่องนะครับ กระแสขึ้นเท่านี้อยู่ 0.13 นะครับ โอเคไปก็จะเติมน้ำยา R32 เข้าระบบนะครับ โอเค เปิดนี่ก่อนนะครับ แล้วก็เปิด เกจ low อีกทีนะครับ เกจ high ปิดไว้แล้วนะครับ โอเค ก็เติมจนกว่าน้ำยาจะหยุดไหลนะครับ เข้าได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองปิดดูนะครับ เช็ครอยเชื่อมด้วยนะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับตัวนี้ตรง expand นะครับที่เชื่อมใหม่ 120โอเคดูน้ำยานะครับ จะเข้าได้เยอะกว่าเดิมนะครับ ดูซิเข้าได้เท่าไหร่นะครับ นี่ไง160แน่นอนนะครับตอนนี้ เกียร์วัด R22 นะครับช่างแมวใช้ข้อต่อ R32 R410 เอานะครับ เข้าเฟิร์สเลยนะครับ นี่นะครับบางทีอาการเติมน้ำยาไม่เข้านะครับ หลายคนที่ว่าถามมา ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ เปิดเบรกเกอร์เพื่อให้ ตัว expansion valve เปิดนะครับ ในตอน vacuum นะครับ แล้วก็เติมน้ำยานะครับ เดี๋ยวให้ไหลเรื่อยๆกันฮะ จนกว่าเขาหยุดไหลนะครับ160 170แล้ว จะ170 psi แล้วครับตอนนี้ ถังน้ำยาก็จะเย็นๆนะครับ โอเคไหลไม่หยุดเลยนะครับจะ170 psi แล้วนะครับ ย้ำว่าเกจวัดช่างแมวเป็น R22 นะครับ ใช้ข้อต่อเอานะครับมีก็ใช้ไปก่อนนะครับใช้พอดีถนัดเกจนี้นะครับ ไม่ใช่อะไร170 psi แล้วนะครับ โอเคแมวปิดเกจก่อน เท่านี้ก่อนนะครับ จะวางอยู่ในกล่องนี้เลย ต่อไปก็จะทำการ กดเปิดรีโมทนะครับ มันยิงไม่ตรงนะเดี๋ยว ต้องล้วงไปหน่อย โอเค ติดแล้ว เดี๋ยวเปิดเกจอีกหน่อยนะครับ ไม่เข้าแล้ว โอเค เสียง รีเลย์ on โอเค พัดลมทำงาน กระแสขึ้นนะครับ 0.50 นะครับตอนนี้ คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ เริ่มดูดน้ำยานะครับ 140ดูดอย่างเร็วเลยนะครับ ที่เท่าไหร่ 2 แอมป์ สุดมานะครับ 3 แอมป์ เดี๋ยวดูดอยู่140อยู่นะครับตอนนี้140อยู่นะรอรอบนะครับ 2.57 นะครับ 0. โอเคประมาณ144อยู่ฮะ กระแสก็อยู่ที่2 แอมป์ 2.50 อยู่นะครับ รอ speed รอบมอเตอร์นิดนึง รุ่นนี้ถ้าเหลือดูดน่าจะประมาณ120 PSI นะ แอบตัดแล้วครับ รอรอบแป๊บนึงนะฮะ ฟังเสียงเริ่ม speed นะครับ 2.77 นะครับ ตัวน้ำยาไม่ดูดเพิ่ม ท่อโลนี่ฉ่ำนะครับ ท่อแรงอัดไม่ฉ่ำ เดี๋ยวแล้วนะเนี่ย ตันที่แผงฟอยล์เย็นเหรอ อยู่ที่150 PSI ให้น้ำยา ต้องรอแป๊บนึง เสียงเริ่ม speed เพิ่มอีกนะครับ 2.90 น้ำยาเหลือดูดก็อยู่ที่150 PSI อยู่นะครับ แต่เสียงรอบจัดแล้ว แต่ยังดูดไม่ลงที่120นะครับ speed ได้แค่ 2.9 นะครับ 2.8 high ร้อนนะครับ ก็ low ขึ้นไอเย็นตรงนี้นะครับขอบ แฟนก็เปิดนะ แต่วนน้ำยาไม่ได้นะครับวน มีสองอย่างนะเนี่ย ตันคอยเย็นหรือว่าบอร์ด speed ไม่ขึ้น จริงๆมันได้ต้องได้5 แอมป์นะครับ X แฟนก็เปิดแล้วนะครับจากนี้ เดี๋ยวรออีกหน่อยนึง อย่างเดียวรอดูว่าจะ speed อีกหรือเปล่านะครับ speed ขึ้นที่3แอมป์นะครับ 3.20 แล้ว น้ำยา ย้อนกลับดูดกลับก็เหมือนเดิมอยู่ที่150กระแสเพิ่มนะครับเป็น 3.20 นะครับ แล้วก็เป็น1 3.20 ดูดยังเหมือนเดิมนะกระแสอยู่ที่3แอมป์ ฉันจะลองเติมน้ำยาเพิ่มนะ 4แอมป์เพิ่มไหมนะฮะ มันดูดน้ำยาไม่เข้า 3.29 นะครับ กระแสไม่ได้ตามเพจน้ำยา ดูดไม่ขึ้นด้วย ดูอีกทีนะรอรอบอีกทีจะมี speed อีกรอบนึงนะ ตอนนี้มันเหมือนดูดน้ำยาไม่ขึ้นดันไม่ขึ้นนะครับ รออีกสักพักนะครับว่า กระแสเนี่ยจะเพิ่มไหมนะครับ 3.20 แล้ว ความเย็นนี่ ท่อนี้จะไม่มีไอเย็นขึ้นนะครับ ท่อโหลนี่ฉ่ำนะครับ ของฉ่ำ หรือว่า IC Power Module มีปัญหา บอร์ด speed ไม่ขึ้นเองหรือเปล่านะครับ เป็นไปได้2อย่างนะครับ แต่ว่าถ้าคอยตันยังไงมันก็แอมต้องได้นะ มาดูที่เพจกันนะครับ ว่ายังไงมันต้องได้ตามเพจนะครับ กระแสนะครับ 5.70 นะครับ พิกัด ขึ้นขา32นะตอนนี้ ยังไม่ได้อยู่กระแสไม่ได้ ดูดน้ำยาไม่ได้ด้วย ทำทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ได้อีกก็แสดงว่า ไม่เกี่ยวแล้ว ตัว layer นี่อาจจะใช้ได้นะครับแฟนก็ใช้ได้นะครับ อาจจะเป็นที่เมนบอร์ดก็ได้นะครับ ทำให้ speed แรงดันไม่ขึ้น speed คอมสูงสุดไม่ได้นะครับ แอมไม่ขึ้นนั่นเอง ตามหลักแอมต้องมากกว่านี้นะ อ๋อ ตัวนี้ไม่ได้ ฉีดอีแวบไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเลย ได้แค่3 แอมป์นะครับ ไม่ถึงที่กำหนดเพราะดูดไม่ได้ ดูดน้ำยาไม่ได้ โอเคครับเดี๋ยวยังไงหาสาเหตุต่อไปครับยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับ ยังไงช่างแมวคงต้องถอดบอร์ดไป test ที่บริษัทดูแล้วกันไปสำนักงานใหญ่ดูครับไป test นะครับ เพราะว่าต้องไปเปลี่ยนอะไรอีกนะครับ มีทางเดียวแล้วล่ะ ดูที่เป็นอะไรกันแน่นะครับ เพราะว่า กระแสไม่ได้ครับ ปัญหาคือกระแสไม่ได้ มีปัญหาที่ evap evaporator นะฮะ การมีคอยล์เย็น เดี๋ยว เอาบอร์ดไป test ดีกว่านะครับ เพราะว่ายังไงมันต้อง run ได้มากกว่านี้ครับ Expand ก็ไม่ใช่ Expansion valve ก็ไม่ใช่ เห็นตรงท่อตรงนี้ฉ่ำ ผมก็ลองโทรถามบริษัทดูอีกทีนะครับ ตามตอนต่อไปนะครับ